สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปภาคพิเศษ สรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงครึ่งปีหลังไตรมาสที่3นะครับเดือนกรกฎาคมสิงหาและก็กันยายนของชาวลัคนาราศีพิจิก เพื่อเป็น ทิศทางในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับว่าจะดีร้ายอย่างไงก็จะสรุปให้3เดือนหลังจากนี้นะครับ อ้างอิงจากลัคนานะครับท่านใดไม่ทราบลัคนาลิงก์ใต้คำอธิบายไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตา10ลัคนาส่วนตัว ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ก็สำหรับในช่วงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็จะต้องพูดเลยว่าเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่ดีกว่าครึ่งปีแรกค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย บอกได้เลยว่าดีกว่ากันอยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิด หลายๆธุรกิจหลายๆกิจการการค้า ชาวราศีพิจิกก็จะมีปัญหานะครับอันนี้ก็ต้องประคับประคองตัวกันไปโดยเฉพาะธุรกิจที่ จะมีผลกระทบในกรณีที่ถูกรัฐบาลสั่งปิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ความพยายามอดทนกันไปแต่ดูจากดวงดาวแล้วเนี่ยมองแล้วโอกาสคลี่คลายหรือว่ารอดตัวจากวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ย มีได้ไม่ยากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับก็บอกได้เลยว่าชาวพิจิก ยังถูกพระราหูโคจรเล็งลัคนาอยู่ นะครับไปนู่นเลยยาวข้ามไปปีหน้าเลยถึงราวๆปลายมีนาเมษาปีหน้า นะครับพระราหูถึงจะโคจรย้ายจาก การเล็งลัคนาของราศีพิจิกไปและดวงชะตาราศีพิจิกบอกได้เลยว่าปีหน้านี้สดใส นะครับดาวร้ายๆอะไรต่างๆผ่านพ้นไปจากชีวิตแล้วนะครับ 5-6 ปีผ่านมานี่ถือว่าดวงชะตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ดาวร้ายๆกำลังจะผ่านไปจากชีวิตนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องคู่เรื่องแฟนเรื่องความรักอะไรต่างๆก็จะกลับมาดีขึ้น คนโสดก็จะมีคู่มีคนรู้ใจเข้ามาสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ก็จะพยากรณ์เริ่มที่เดือนกรกฎาคมเลยนะ กรกฎาคมเนี่ยเป็นช่วงเดือนพูดง่ายๆก็คือช่วงครึ่งปีหลังของ ปี64นะครับ ชาวราศีพิจิกที่โดดเด่นขึ้นมาอันดับแรกเลยในเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นเรื่องงานนะครับบอกได้เลยว่าโอกาส โชคความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานมีเข้ามานะครับวันที่10กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวเกี่ยวกับทางด้านการงานขยับโคจรขยับมาส่งผลดีมากๆเลยนะครับแต่ว่ากรกฎาเป็นช่วงเดือนที่ดาวพุธโคจรเสียนิดนึงนะครับอยู่ในภพมรณะแต่ได้ตำแหน่งเกษตรก็ยัง พูดง่ายๆว่ายัง พอไปได้อยู่นะครับก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งช่วงวันที่ตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันที่20กรกฎาคม ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจานะครับอย่าไปขัดแย้งอะไรกับใครหรือว่าตกลงนัดหมายอะไรกับใครเนี่ย มีโอกาสที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่เป็นไปอย่างที่เรา ตั้งความหวังไว้นะครับให้ระวังนิดหนึ่งพุธเสีย ห้ามไม่ควรเจรจาตกลงหรือว่านัดหมายอะไรกับใครหรือว่าถ้าจะทำต้องรอบคอบแล้วก็ละเอียด ให้มากๆนะครับเป็นช่วงที่ดาวพุธโคจรให้ผลไม่ค่อยดีนักก็ยังดีที่ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับส่วนเรื่องโชคเรื่องงานเนี่ย มีเข้ามาโดยเฉพาะคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือว่างานอิสระอะไรต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่จะ มีโชคเข้ามาแบบ ฟุกๆเหมือนกันนะมีโอกาสที่จะมีโชคทางการงานเข้ามาแบบฟุกๆแล้วก็ได้งานที่ใหญ่พอสมควร ได้ รวมถึงการเงินที่ได้มาเป็นก้อนด้วยในช่วงนี้นะครับแต่ภาวะการงานจะค่อนข้างยุ่งวุ่นวายนิดหนึ่ง นะกรกฎาคมจัดการเกี่ยวกับเรื่องงานให้ดีๆนะครับงานอาจจะยุ่งวุ่นวายไม่เข้าที่ไม่เข้าทาง หรือว่าบางคนก็อาจจะกำลังขยับเริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงแรกก็จะติดขัดเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่พอสมควรนะครับไปจัดการจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยบอกได้เลยว่ากรกฎาคมนี้ดวงเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างจะสดใส ถัดไปก็ดวงเกี่ยวกับการเงินนะครับ การเงินต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิก ใครที่ติดขัดเรื่องเงินเนี่ย เข้าสู่ ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมไปเลยนะดาวการเงินโคจรส่งผลดีเงินทองจะเริ่มมีเข้ามาละแล้วหลายคนก็จะได้ มีโอกาสที่จะได้รับเงินทองเป็นก้อนด้วยนะครับบอกได้เลยว่าเงินทองเริ่มขยับมาดีใครที่ติดขัดมาก่อนหน้านี้ คุยเจรจา เครดิตกู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆนี่ก็จะได้เงินเข้ามาช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวพิจิกนะครับแล้วก็โชคลาภลอยชาวพิจิกนี่ก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับมีหลายคนถูกหวยติดต่อกันมาหลายงวด ใครที่ถูกหวยบ่อยๆหรือว่าถูกหวยมาเนี่ยซินแสแนะนำเลยนะ ถูกหวยมาแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ ทำที่ไหนก็ได้ทำเกี่ยวกับอะไรก็ได้เสร็จแล้วก็กรวดน้ำอุทิศ อนุโมทนาให้เจ้ากรรมนายเวรจะได้ถูกกันบ่อยๆถูกติดต่อกันต่อเนื่องนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก ส่วนเรื่องความรัก ในเดือนกรกฎาคมนี้คนมีแฟนมีคู่พุธเสียระวังจะขัดแย้งมีปัญหาพูดไม่เข้าพูดจาไม่เข้าหูกันนะครับแล้วก็ใครที่ ความรักที่มีปัญหาในช่วงก่อนหน้านี้ 2-3 เดือนผ่านมาเนี่ยมีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้นะครับกลางกลางเดือนไปมีโอกาสกลับมาพูดจาดีกันคุยกันได้นะครับ ส่วนคนโสดช่วงนี้อาจจะมีใครที่น่าสนใจแต่ก็ยัง มองดูจากดวงดาวแล้วเนี่ยยังถือว่ายังไม่ใช่เนื้อคู่นะครับมีใครเข้ามาก็ ค่อยๆคุยค่อยๆคบหากันไปในช่วงนี้ สำหรับเดือนกรกฎานะครับจะเป็นในลักษณะนี้เกี่ยวกับเรื่องงาน ถัดไปก็จะเป็นเดือนสิงหาคม นะครับสิงหาคมนี้จะต้องบอกได้เลยว่าภาวะการงานก็จะยังวุ่นวายไม่เข้าที่อยู่พอสมควรนะครับการงานอาจจะต้องมีเรื่องตัดสินใจอะไรบางอย่างบอกได้เลยจะตัดสินใจอะไรบางอย่างบางคนอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญของชีวิตด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเพราะ จะมีดวงดาวที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจอะไรบางอย่างเข้ามา บางคนก็อาจจะมีการเจรจาทำสัญญาตกลง เริ่มต้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างดีตัดสินใจได้เลยนะครับในช่วงสิงหาคมดวงเกณฑ์เกี่ยวกับการงานค่อนข้างดี ส่วนดวงทางด้านการเงิน การเงินก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าการงานนะบอกได้เลยเงิน ส่วนใหญ่จะเป็นรายได้เข้ามาจากหน้าที่การงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ รายได้เข้ามาจากหน้าที่การงานค่อนข้าง จะดีอยู่พอสมควรเลยโดยเฉพาะคนที่เกิด วันเสาร์นะครับวันจันทร์เนี่ยการเงินรายได้จะเข้ามาค่อนข้างดีมากชาวพิจิกในเดือนสิงหาคมนะครับแล้วงานที่ทำอะไรอยู่ต่างๆเนี่ยแม้จะติดขัดแต่ก็ยังอยู่ใน ภาวะที่ยัง ราบรื่นไปได้พอสมควรใช้ความพยายามให้มากหน่อยนะครับส่วนเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความรัก ดวงความรักช่วงเดือนสิงหาคมนี้คนมีแฟนมีคู่นี้จะค่อนข้างราบรื่นละแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ส่วนคนโสดเดือนนี้ จะมีอะไรที่น่าสนใจเข้ามานะครับหรือมีเพศตรงข้ามที่ จะ เป็นคนที่เราสามารถคบหาได้ในอนาคตเนี่ยเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เดือน สิงหาคม เพศตรงข้ามเข้ามาพิจารณาไว้ได้เลยนะครับไปคุยไปคบได้เลยสำหรับคนโสดราศีพิจิก ต่อไปก็จะเป็นเดือน กันยายนนะครับเป็นเดือนสุดท้ายซินแสจะพยากรณ์ช่วงครึ่งปีหลังให้3เดือนนะครับคร่าวๆเอาสำหรับชาวราศีพิจิกกันยายนนี่ เดือนนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยจะมีโชคเรื่องงานนะครับแต่ว่าจะต้องใช้ความ สามารถพยายามเล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงอะไรต่างๆให้ค่อนข้างมากเลยนะครับมีโอกาสที่จะได้ร่วมค้าร่วมสัญญามีคู่ค้าเกิดขึ้นด้วยของชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนนะครับใครที่ทำงานอิสระอยู่เนี่ยหรือว่าทำธุรกิจอยู่เนี่ยจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ ถือว่าดีในช่วงนี้นะครับแต่อาจจะต้องใช้ไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆเข้ามาช่วยอยู่พอสมควรส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับมีโอกาสได้รับ โอกาสโชค จากผู้ใหญ่เจ้านายเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อยู่ในช่วงกันยายนนี้แหละนะครับกันยาตุลานี้แหละจะอยู่ในช่วงนี้จะมีสำหรับคนที่ทำงานประจำ แล้วก็เดือนนี้เนี่ย การงาน จะไปได้ค่อนข้างดีเลยหลังจากที่อาจจะติดขัดมาก่อนหน้านี้เดือน2เดือนงานเดือนนี้ไปได้ค่อนข้างดีและประสบความสำเร็จงานเดือน กันยายนที่บอกได้เลยว่า เร่งให้ดีครับและเป็นช่วงจังหวะของงานที่ดีของชาวราศีพิจิกด้วยยิ่งเร่งมากยิ่งได้มากบอกได้เลยนะครับชาวราศีพิจิกยิ่งเร่งมากยิ่งได้มากงานมากในช่วงนี้นะครับ ส่วนดวงการเงินนะครับดวงการเงินเดือนนี้ ก็ยังอยู่ในสถานะที่ดีนะครับแต่ไม่ดีกว่าเดือนกันยายนกันยายนจะเป็น จะไม่ดีกว่าเดือนสิงหาคมเดือนก่อนหน้านี้จะเป็นเดือนที่ภาวะการเงินค่อนข้างดีมากพอเข้าสู่เดือนกันยายนเนี่ยการเงินก็ยังจะมีเข้ามาแต่อาจจะไม่มากเท่าไหร่นักนะครับแต่มองว่าพิจิกจะไม่ติดขัดเรื่องเงินในเดือนกันยายนนี้นะครับจะไม่ติดขัดเรื่องเงินในเดือนกันยายนนี้เพราะว่าดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานโดดเด่นมากเลยนะครับถ้างานโดดเด่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเงินทองก็จะตามมาแล้วก็ ตัวเราก็จะรู้เกี่ยวกับเรื่องภาวะเงินทองของเราในอนาคตด้วยนะครับ ส่วนท้ายสุดก็จะเป็นดวงเกี่ยวกับทางด้านความรักนะครับ ความรักคนโสดช่วงนี้ ดาว เกี่ยวกับทางด้าน คำพูดอะไรเสียนิดหนึ่งนะครับคนมีแฟนมีคู่แล้วเนี่ยใจเย็นๆขัดอกขัดใจอะไรกันก็อย่าไปทะเลาะกันใจเย็นๆถ้าไม่ทะเลาะกันจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักในเดือนกันยายนนะครับส่วนคนโสด อาจจะเกิดภาวะที่คบใครใหม่ๆคบใครคนใหม่ในก่อนหน้านี้พอเข้าสู่กันยายนอาจจะดูเหมือนห่างๆไปหรือว่าคุยกันน้อยลงนะครับห่างๆกันไปหรือว่าคุยกันน้อยลงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังต่อกันติดอยู่ยังไม่ขาดจากกันนะครับเดือนนี้อาจจะคุยกันน้อยลงหรือว่า ได้พบเจอกันน้อยลงหน่อยสำหรับคนโสดที่เพิ่งคบใครใหม่ๆนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นสรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นทิศทางให้กับชาวราศีพิจิก ไปดำเนินชีวิตในช่วงหลังจากนี้นะครับโดยดูซินแสดูจากโครงสร้างของดวงดาวที่โคจรส่งผลนะครับเป็นภาพรวม แบบคร่าวๆของชาวลัคนาราศีพิจิก อย่าลืมนะครับฟังคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ให้กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้าคลิปใหม่ๆดีๆมีเข้ามาจะได้แจ้งเตือนโดยทันทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลากับชาวราศีพิจิกไปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ